สอง
จะได้เจอ
โอเค
สวัสดีครับ วันนี้บริษัท Praram9network นำเสนอให้กับท่านผู้ชมทางรายการนะครับ แนะนำผลิตภัณฑ์สมุนไพรจีนปาซินซุยและซินแปะฮ้อให้กับท่านลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ ท่านนี้เนี่ย อายุอานามก็ 80 กว่าแล้วนะครับ มีอาการของโรครูมาตอยด์นะครับ แล้วเราจะสัมภาษณ์ท่านนี้ว่าท่านเนี่ยทานมานานยังไง ก่อนหน้านั้นเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับคุณยาย คุณยายแนะนำชื่อหน่อยครับว่าชื่อเสียงเรียงนามจากไหนอะไรยังไงครับคุณยาย
<laughs> ชื่ออัญชันค่ะ
อ๋อคุณป้าอัญชันปีนี้เท่าไหร่แล้วครับคุณยายขอโทษ
อ่า 83อ่ะ
83แล้วร่างกายยังแข็งแรงอยู่ไหมครับตอนนี้เป็นยังไงครับ
อ่า ก็ มันก็ตามอายุอะนะมันก็แข็งแรงตามอายุอ่ะอ่า
อ๋อ ครับแล้วนี่เกิดจากอะไรเลยคุณยายขอโทษนะครับ
อ่า
นี่เป็นอะไรคุณยาย
เป็นรูมาตอยด์ค่ะ
รูมาตอยด์นานหรือยังครับนี่เป็น
ก็ นานเมื่อน่ะ
นานเหมือนกันเนาะ
อ่าก็รักษามาเรื่อย
แล้วก่อนหน้านั้น ไปหาหมอที่ไหนครับ
ก็เป็นพาณิชย์จังหวัด
อ๋อพาณิชย์จังหวัดก็ไปหาหมอ
อ่า ไปหาหมออยู่เรื่อย
แพทย์ปัจจุบัน
อ่า
ทานยาปกติตามที่แพทย์สั่งเนาะ
อ่า
แล้วทำยังไงถึงมาเจอซินแปะฮ้อครับ
ก็นี่คุณติ๋วเป็นคนแนะนำ
คุณยายอ๋อสวัสดีครับ
อืม
คุณป้ายุพยงสิทธิเดชนี่เองนึกว่าใครนะครับคุณป้าท่านนี้ก็
อ่า อ้าว
ทานซินแปะฮ้อดีแล้วก็เลยมานำเสนอให้กับคุณป้าอัญชันนะครับมาแนะนำให้ทานมาสักระยะเท่าไหร่แล้วครับคุณยาย
อ่า เท่าไหร่นะคุณติ๋วจำ อืม
สักประมาณเท่าไหร่นะ
ก็ปวดมันก็เดือนกว่า
คุณป้ายุพยงอ๋อเป็นเดือนแล้ว
อ่า
หลังจากนั้นแล้วหลังจากทานยาแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีขึ้นนะ
อาการ ดีขึ้นใช่ไหมครับไหนลองชูมือให้กล้องหน่อยดิครับชูมืออ๋อ
อ่า
ก่อนหน้านั้นทำได้ไหมครับอย่างนี้
ทำไม่ค่อยได้เพราะว่า
ทำไม่ได้
<laughs> เจ็บตรงข้อนี่
เจ็บตรงคอจี๊ดจี๊ดตื่นมาก็เจ็บเลยครับ
อ่า อ่า
ไม่ข้างนี้นะ
อ่า
แล้วข้างนี้ยกได้ไหมครับอ๋อยกได้นะครับก่อนหน้านี้ยกได้ไหมครับคุณยาย
อ่า ยกไม่ค่อยได้
ยกไม่ได้อีกใช่ไหม
อ่าเพราะมันเจ็บตรงข้อเนี่ย
ทานนี้ทานเวลาไหนบ้างครับคุณยายซินแปะฮ้อเนี่ยขวดสีเหลืองๆของเราเนี่ยครับ
ก็ ก็ ตอนกลางวันน่ะนะฮะ
กลางวัน
กลางวันเนี่ยก่อนจะทานอาหารกลางวันก็ทานไปถ้วยเล็กๆหนึ่ง
อ๋อถ้วยเล็กๆหน่อยนะครับผมขอดูถ้วยเล็กๆหน่อยครับ
อ่าแล้วก็ตอนเย็นอ่า
อ๋อถ้วยขนาดนี้ใช่ไหมคุณยาย
อ่าอ่า
อ๋อแล้วตอนเย็นนะครับเย็น
อ่าตอนเย็นก็ถ้วยหนึ่ง
อีกถ้วยหนึ่งอย่างนี้
อ่าอ่า
ทานมาแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีนะฮะแล้วก็รู้สึกว่า
ดีใช่ไหมครับ
ทานข้าวได้ด้วย
ทานข้าวได้ด้วย
อ่า
แล้วระบบขับถ่ายเป็นไงบ้างครับ
ดีค่ะ
ดีหมดเลย
อ่า
อ๋อ แล้วดีใจไหมครับคุณยายที่มาเจอซินแปะฮ้อของเรา
ก็ดีใจอ่ะ
สมุนไพรจีนเนาะ
อ่า
แล้ว ทานนี่คิดว่าขวดต่อไปนี้จะต้องมีไหมครับคุณยายซื้อไหมครับ
อ๋อ
ซื้อต่อไหมครับ
ซื้อต่ออ่ะ
ซื้อต่อเนาะกล้าซื้อไหมครับคุณยาย
อ่า
แพงไหมครับเนี่ยพันกว่าบาทแพงไหมครับ
ก็ถ้าเผื่อว่ามันดีเรากินถูก
ถูก
ก็ไม่แพง
อ่ามันก็ไม่แพง
เท่าไหร่ก็ต้องซื้อเขาเนาะคุณยายเนาะอ๋อขอบคุณมากเลยซินแปะฮ้อนะครับ
อ่า
นี่คือยาสมุนไพรจีนซินแปะฮ้อของบริษัท Praram9network นะครับนำเสนอคุณยายอัญชันทานเข้าไปแล้วแล้วดีนะครับลำดับต่อไปเดี๋ยวเราจะถามคุณยายอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้สำคัญมากนะครับว่าสรรพคุณของซินแปะฮ้อของเรานะครับเป็นยังไงบ้างถามคุณยายนิดนึงครับ
อ่า
หลังจากที่คุณยายได้ทานไปแล้ว3 สัปดาห์นะครับสรรพคุณของยาเนี่ยช่วยให้คุณยายเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ มันก็ดีขึ้นอ่ะพูดได้
ดีขึ้น
แค่นี้ว่ามันก็ดีขึ้นอ่ะ
ดีจริงๆเนาะ
อ่าไอ้ปวดเปิดอะไรตามข้อเนี่ยมันก็ไม่เคยมีแล้วฮะ
อย่างนี้ คุณยายพูดโกหกกับท่านผู้ชมทางบ้านหรือเปล่าครับ
เปล่าค่ะไม่ได้โกหกจริงๆแหมแก่ป่านนี้แล้วคุณ
อ๋อ กล้าป่านนี้แล้วเนาะคุณยายอ๋อ
จะมาโกหกอะไรดีเราก็บอกว่าดีใช่ไหม
นั่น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 เห็นไหม
ถึงแม้ว่าเรามันจะแพงไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร
ครับ ไม่เป็นไรเนาะ
อ่า
มีกำลังซื้อเนาะสบายมากอ๋อแล้ว
อ่าใช่ เรากินแล้วมันดีอ่ะ
ดีจริงๆเนาะคุณยายเนาะแล้ว
อ่าใช่
คุณป้ายุพยงทานแล้วเป็นไงบ้างครับซินแปะฮอขวดนี้
ก็ดีค่ะก็ดีค่ะ
อ่า
อ๋อ
ถึงได้กล้ามาแนะนำคุณป้าอัญชันมา
อ๋อดีครับ
กินค่ะก็ดีอ่ะ
อ่า
ดีใช่ไหมครับ
ถ้าไม่ดีก็ไม่กล้าแนะนำเพราะมันไปเสีย
อ่า
อ๋อ
ที่เราเป็นคนแนะนำ
เพราะว่า
นี่ครับเส้นทางบุญ
ที่เราเห็นว่าดีเรา
ครับ
อยู่ใกล้ๆกันน่ะ
เห็นว่าดีเราก็มาแนะนำ
ครับอยู่ใกล้บ้านกันอ๋อบ้านคุณป้ายุพยงอยู่ทางโน้น
อ่า อ่า อ่า
ค่ะ
บ้านคุณป้าอยู่ทางนี้
อ่า
เลยแนะนำเพื่อนกันให้มา
ค่ะ
อ่าใช่
รู้จัก ซินแปะฮ้ออ๋อดีครับอาจารย์เป็นไงครับท่านผู้ชมทางบ้าน
อ่า
คุณป้าเรนูท่านนี้อายุ80กว่าแล้วครับเป็นรูมาตอยด์นะครับทรมานไปหาหมอมาหลายปีนะครับระยะเวลายาวนานมาเจอ เนี่ยครับซินแปะฮ้อของเรานะครับ Praram9network เป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายนะครับ Praram9network นะครับ ผมอยากเรียนถามท่านผู้ชมทางบ้านว่าวันนี้ท่านพร้อมที่จะรับประทาน ซินแปะฮ้อกับปาซินซุยของเราแล้วหรือยังครับ ติดต่อของเราได้นะครับทางบริษัท Praram9network เราพร้อมที่จะ นำเสนอสมุนไพรจีน
ก็ดีอ่ะ
ตำรับราชวงศ์จีน
อ่า
นึกว่า
อายุอานาม 500 ปี
ถ้าพี่ติ๋วมาก็จะบอก
นะครับ
อ่า
เราขอนำเสนอด้วยความ
เจ้า
อ่าก็เตรียมไว้แล้ว
จริงใจ นะครับแล้วอายุ
เยอะ
อ่า
ท่านจะยืนยาวและมีความสุขเหมือนกับประชาชนจีนที่เขามีอายุยืนยาวนะครับขอบคุณครับสำหรับ Praram9network ขอบคุณมากนะครับ
ถ้วยก็น่ารัก
ขอบคุณครับ
เออ
สวัสดีกล้องขอบคุณครับคุณยายขอบคุณครับคุณป้ายุพยง
อ่า
สวัสดีครับ
กราบลาท่านผู้ชมทางบ้านครับขอบคุณนะครับ
ถ้วยน่ารักอ่ะ <laughs> เออ
เป็นไงบ้างครับ